ถ้าเราเลือกได้ เราคงอยากเลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิต เลือกสิ่งที่ดีต่อสุขภาพ เลือกอาหารที่ผ่านกระบวนการผลิตที่ดี ดังนั้นเราวิจัยวิธีใช้ประโยชน์จากสมุนไพรเพื่อให้ไก่ของเราสุขภาพดี เรามุ่งพัฒนาระบบการจัดการที่ดีให้พื้นที่ไก่อยู่อย่างสุขสบาย เราเลือกใช้เทคโนโลยีการผลิตระดับโลก และเป็นผู้ผลิตรายแรกในประเทศไทยที่ใช้เทคโนโลยีการฉีดวัคซีนในไข่ไก่ กว่า สิบ ปีแล้วที่เราค้นพบวิธีการเลี้ยงไก่โดยไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะใดๆทั้งสิ้นตลอดการเลี้ยง และกว่า ห้า ปีแล้วที่เราขยายผลงานวิจัยดังกล่าวเพื่อเลี้ยงไก่ทุกตัวของเรา เนื้อไก่ของเราได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคในหลากหลายประเทศว่ามีเนื้อสัมผัสที่ดีและรสชาติที่อร่อย เราเป็นผู้ผลิตเนื้อสัตว์รายแรกของโลกที่ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์นวัตกรรมระดับโลกจากงาน International Innovation Award ปี สองพันสิบเก้า และรางวัลการจัดการที่มีคุณภาพระดับโลกจากงาน European Award for Best Practice ปี สองพันยี่สิบ เราภูมิใจที่เราได้ทำเพื่อผู้บริโภคทั่วโลกกว่า สามสิบ ปี เชื่อมั่น SUNGROUP